พิษมีรูปถ่ายคู่ ไซซะนะ เจ้าพ่อ ขายาบ้า สั่งปลด กู้ ลาวสตาร์ ช็อกวงการบันเทิงลาว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สำนักข่าวและสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ในสปป.ลาว ต่างรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ช็อกวงการบันเทิงลาว กรณีประธานบริหารและผู้ก่อตั้งโทรทัศน์ลาวสตาร์ ปลด นายทะนูสอน แก้วเวียงคำ ผู้เป็นน้องชายออกจากตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์ ซึ่งนายสุละเพ็ดประกาศผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ขณะนี้นายทะนูสอน แก้วเวียงคำ หรือกู้ ลาวสตาร์ ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์แล้ว มีแค่เพียงช่วยงานบางโครงการเป็นครั้งคราวเท่านั้น ดังนั้นการเคลื่อนไหวต่างๆของนายทะนูสอนที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์จะไม่อยู่ในความรับผิดชอบของสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์ สำหรับนายทะนูสอน แก้วเวียงคำ หรือที่ในวงการบันเทิงและสังคมชาวลาวรู้จักกันในนามกู้ ลาวสตาร์ ถือเป็นผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงในวงการโทรทัศน์ และวงการบันเทิงของประเทศลาว ทั้งยังเป็นที่รู้จักในสังคมชั้นสูงของลาว เป็นบุคคลที่มีผู้คนนับหน้าถือตามากมาย รวมทั้งยังออกงานสังคมการกุศลเป็นประจำ ในโลกโซเชียลต่างตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่ปลดกู้ ลาวสตาร์ออกนั้น อาจสืบเนื่องมาจากมีภาพไปปรากฏร่วมกับนายไซซะนะ แก้วพิมพา เจ้าพ่อค้ายาเสพติดชาวลาว ที่เพิ่งถูกตำรวจไทยจับกุมพร้อมกับเครือข่าย ทำให้ทางสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์หวั่นเกรงส่งผลกระทบถึงภาพพจน์ของสถานี จึงนำมาสู่คำสั่งปลดออกจากผู้บริหาร ขณะนี้นายทะนุสรณ์หรือกู้ ลาวสตาร์ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยยอมรับว่ามีภาพถ่ายร่วมกับนายไซซะนะจริง แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด พร้อมทั้งปฏิเสธข่าวลือที่ว่าตนเองถูกตำรวจไทยจับกุมตัว อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน